สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปทำ quest แม่มดลานีนนะครับอันนี้ครับตัว quest จะค่อนข้างยาวนะครับ ผมคลิปก็จะประมาณครึ่งชั่วโมง อันนี้แต่ว่าคุ้มค่ามากเลยที่จะทำนะครับ เพราะว่าเราจะสามารถได้ดาบเวท ดาบใหญ่เวท แล้วก็ได้ชุดนี้ ดาบดาบใหญ่เราจะได้สองอัน แล้วก็ชุดเราได้หนึ่งชุดนะครับ ถ้าทำครบนะ ส่วนบริเวณที่เราจะขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราจบ quest เนี่ยเราก็จะสามารถได้ summon ตัว Black Knight ที่มันเก่งมากๆใน patch นี้ด้วยนะครับ ที่เขาบอกว่าให้เอามาแทนกับ Mimic ได้เลย ผมก็เลยจะทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เพื่อนๆได้ ไปเอาตัว Black Knight ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะไปเอาเองด้วยนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย ตั้งแต่ เริ่มแรกสุดเลยนะครับ บริเวณที่เราจะเริ่มสตาร์ทวิ่งก็คือตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดอะไรเลย เดี๋ยวเราจะวิ่งไปด้วยกัน เนี่ยครับ ตรงนี้จะมีจุด Grace อยู่แล้วก็เปิดไปก่อน หลังจากที่เปิดมาแล้วครับ ก็วิ่งไปตามทางที่ผมกำลังจะวิ่งให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้จะมีให้เก็บ map ครับผม ก็เก็บมาก่อน เราจะได้ดูง่ายๆนะ บริเวณที่มันเป็นซากปรักหักพังตรงนี้ เราก็วิ่งตรงไปเลย ไม่ต้องสนใจ ตรงข้างหน้าครับ เราจะเห็นทางตันอยู่ตรงนี้ที่เป็นประตูเนี่ย เรา แค่วิ่งเข้าไปตีมัน มันก็จะเปิดประตูให้เราเลย นี่มีคนบอกด้วย ปุ๊บ เปิดแล้ว โอเคครับ ก็มีจุด Grace ก็เปิดไป บริเวณด้านซ้ายมือครับ ก็จะมีอิจิ ตัวนี้เขาจะขาย Somber Smithing Stone ให้ด้วย ที่ที่เราจะไปก็จะเป็นบริเวณด้านขวาที่เป็นปราสาทตรงนี้
Oh, I
นี่
so perhaps.
ไหมมีหินให้ซื้อด้วย แล้วก็ตีบวกได้ด้วย อันนี้แล้วก็ไปที่ปราสาทเลย ตรงนี้ก็จะมียิงเวทใส่เรา แล้วก็วิ่งหลบๆเอานะครับ บริเวณหน้าปราสาทก็จะมีจุดเกรซครับผม เข้าไปด้านใน monster จะเยอะ และก็น่าเกลียดด้วย แต่ว่าทุกตัวจะ drop Smithing Stone ขั้นสองหมดเลยนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ เก็บก็ได้ ปราบเอ่อฆ่ามันก็ได้นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยน่าเกลียด ผมรำคาญผมก็เลยลองตีๆมันดูนะ มันไม่ได้ถึกมาก แต่ถ้าใครจะข้ามก็ข้ามได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาสู้นะ ข้ามไปเรื่อยๆเลยครับ ด้านบนจะมีจุดเกรสครับ ก็เปิดไปเลยปกติ ออกมาด้านนอกครับ ก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ อ้อมเสานี้แล้วก็ตรงไปได้เลยครับ อันนี้เพื่อนๆถ้าไม่อยากตีก็หนีได้นะครับ อันนี้ผมแค่อยากลองตีดูเฉยๆ นี่ หลังจากนี้ผมก็วิ่งหนีแล้ว พอมาถึงด้านบนครับ ก็จะมีจุดเกรสให้เปิดนะครับ ออกมาด้านนอกครับ เราก็จะเจอกับ Golden Seed ครับ เก็บไปก่อนเลย หนึ่งอัน แล้วก็ออกมาด้านขวาครับ ตรงนี้ข้างหน้านี้ข้างบนนี้เราก็จะเจอบอสแล้วนะ ผมก็จะเดินข้ามไปเลย ไม่เสียเลือดให้กับพวกนี้เด็ดขาด ไม่ได้กลัวนะครับ <laughs> เข้าไปด้านในครับ ก็จะเจอบอส ตัวนี้ Royal Knight Loletta ก็ปราบให้ได้นะครับ โอเค ปรับได้แล้ว เราก็จะได้ของ นี่ ธนู Loletta Greatbow ที่เราโดนยิงอยู่ เคยโดนยิงอยู่ แล้วก็มี Ash of War ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี Grace Grace ให้เปิดนะครับ ตรงทำภารกิจของลานีนะครับ จะได้ของที่เป็นเวทค่อนข้างเยอะ แล้วก็ พอจบ quest ก็ยังได้ดาบใหญ่อีก ผมว่าเหมาะสำหรับคนที่เล่นสาย Strength Int มากๆเลยนะครับ มันก็จะทำให้เราใช้ไอ้นี้ได้เลย ใช้ของตรงนั้นได้เลย นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่ หลังปราสาทนะครับ ที่เราจะวิ่ง ไปหาบ้านไอ หอคอยของลานีนะครับผม ก็เราจะวาร์ปมากันตรงนี้บ่อยอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ปราสาทของลานีจะอยู่บริเวณนี้ครับ มาร์กไว้ แล้วก็เดี๋ยวเราวิ่งกันไป ในนี้ยังวิ่งไม่ได้ เราก็ต้องวิ่งออกไปด้านหลังก่อนนะครับ ไปด้านซ้ายนะ เราจะเจอผู้พิทักษ์มังกรอยู่ ไม่ใช่ดิ ผู้พิทักษ์แม่มดเป็นมังกรดักอยู่หน้าปราสาทนะ ก็ สู้ไป หลังจากสู้จนถึงครึ่งหลอดครับ มันจะบินหนีหายไปก่อน แล้วมันจะไปเจอกับเราตอนท้าย quest อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ขึ้นมาบน ลานีไรส์ได้เลย ในหอคอยนี้ก็จะมีจุด Grace ให้เราหนึ่งจุดนะครับ ลานีจะอยู่บนด้านบนของหอคอยนะครับ ก็ขึ้นไปหา นี่บริเวณนี้ อ่า
Hmm.
ก็เริ่มคุยกับเธอครับ
Some biz though I have no memory of
มันก็จะเป็นเริ่มภารกิจ
No reason intriguing. Hmm. Wilt thou? I am the wit that I might well.
นี่เราก็จะทำภารกิจให้กับลานีนะ
I
เดินลงมาด้านล่างครับผม ก็จะเจอกับพวกร่างวิญญาณของพวกอิจิ นี่ก็จะมีอิจิ
Oh.
คุยกับตัวนี้สองครั้งครับ
Reward. Again, I carry I. Let us together. Let us together.
แล้วก็เดินลงไปด้านล่าง จะเจอกับ
I yes.
เซลูวิส
But since I ask, I come and pay should if it were up, but
บางคนจะมีแบรนดิตอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นที่อัศวินถือดาบใหญ่ใส่หมวกหมาป่า อันนั้นก็คุยกับเขาได้นะครับ หลังจากคุยเสร็จแล้วครับ ก็กลับมาคุยกับราณีอีกหนึ่งครั้งครับผม
Time I have.
ก็เดี๋ยวเราหลังจากคุยเสร็จเราจะไปบ้านของเซลูวิสนะครับ บริเวณด้านล่างของปราสาทราณีนะ นี่ แล้วก็มาคุยกับเซลูวิสครับ
I was merely.
เซลูอิส เซลูวิส
I'll give you. I'd like you to find a woman.
ก็เขาก็จะให้ของมานะครับผม นี่กดรับมาเลย ให้ potion มานะครับผม หลังจากนั้นก็มาคุยกับอิจิครับ อิจิจะบอกเส้นทางไปนครใต้ดินนะครับผม แต่เนี้ยถ้าเกิดเราทำคลิปก่อนหน้าเราก็ไปมาแล้ว ก็แต่เดี๋ยวผมจะพาไปหา map ของนครใต้ดินก่อนนะครับ อยู่บริเวณ map ที่มีหมีครับ เป็นหอคอยตรงนี้ เดี๋ยวเรา warp กันมาแล้วก็ เอ้ย เราก็วิ่งมาหานะครับ แล้วก็ลงไปด้านล่างเลย หลังจากลงมาด้านล่างครับ เดี๋ยวเราก็วิ่งไปตามทางเลยนะครับ เพื่อไปเก็บแมปนะ จะได้มองกันง่ายๆนะครับ ขึ้นมาก็ไปตามทางต่อเลยครับผม แล้วก็ออกมาจากด้านขวาครับ ตรงบันไดครับผมจะมีไอเทมให้เก็บอยู่ ตรงนี้คือ map ครับผม ก็เก็บได้เลยนะ map ก็จะเปิดให้เราละ เมืองใต้ดิน ที่ถัดไปที่เราจะวาร์ปไปนะครับผมจะเป็นเมืองใต้ดิน ผมทำไปแล้วในคลิปนี้นะครับ คลิปลาดานนะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้ไปดูกันตรงนั้นก่อนนะครับ ไม่งั้นตรงนี้จะงง เพราะผมไม่ได้ใส่เข้ามานะ ไม่งั้นมันจะยาวมากๆเลยนะครับ พอวาร์ปมาตรงนี้ครับ ก็วิ่งไปตามทางที่ผมจะวิ่งให้ดูเลยนะครับ ถ้าเกิดใครจำได้ตอน Mimic เราก็จะวิ่งทางนี้แหละครับ แต่ว่าตรงบริเวณตรงนี้ครับ Mimic เราจะไปทางด้านซ้าย แต่นี้เราจะไปทางด้านขวานะครับ นี่ลงไปด้านล่าง ตรงนี้ก็จะมีจุด Grace ครับ ก็เปิดไปเลย อันนี้เรามาเอามีดให้กับลานีนะครับ โอเค ก็วิ่งตรงไปเลยครับ ข้างหน้านี้เลย นี่หีบสมบัติข้างหน้า แล้วก็เปิดซะ เราก็จะได้มาแล้วครับ Finger Slayer Blade ครับ อันนี้เอาไปให้ลานี แล้วก็ได้ตัวอัพขั้นสุดท้ายของ Summon ด้วยนะครับ แล้วก็วาร์ปกลับไปหาลานีครับ เพื่อที่จะคุยกับเธอ เธอก็จะให้ตัวนี้มาครับ เอ่อ เหมือนนาฬิกาทราย มันเอาไว้กลับหัวอาคารนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันกลับหัวยังไงนะ
Sir, I must thank you.
หลังจากนั้นครับ ให้เรา remap อีกหนึ่งครั้ง ผมก็จะวาร์ปมาที่บ้านของลานี แล้วก็กลับไปหาเซลวิสอีกรอบหนึ่ง ที่บ้านของเซลวิสนะพอไปถึงบ้านของเขาครับ เขาจะแหงนอยู่ครับ ตายแล้วนะครับ อันนี้เราก็ไปเอาของที่ศพเขาได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ remap ก่อนเมื่อกี้มันก็จะไม่ตายนะครับ ผมมาแล้วรอบหนึ่งมันไม่ตายก็เลยต้อง remap นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่นี้ครับ ตึก Study Hall Entrance นะครับผม บริเวณนี้ ให้เราเอานาฬิกาทรายเมื่อกี้ครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ มาวางไว้ตรงแท่นนี้เลย โห หน้าตาคล้ายอยู่นะครับ เพื่อนว่าคล้ายอะไร ลองคอมเมนต์ดูบอกได้นะครับว่าคล้ายอะไร โอเคครับ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วให้เราวิ่งเข้ามา อาคารมันจะกลับหัวแบบนี้เลยครับ แล้วก็วิ่งไปตามทางที่ผมจะวิ่งให้ดูนะครับผม เลาะไปเรื่อยๆ กระโดดลงไปที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรเนี่ย แชงเดเลีย หรือไม่รู้เรียกไม่ถูก แล้วก็เลาะลงไปตาม คานไม้นะครับ แล้วก็ลงไปตรงลิฟต์ นี่ แล้วก็ลงไปข้างล่างเลย โอเค หาประตูออกนะ นี่ตรงนี้ เปิดออกไปครับ จะเห็นเลยว่ามันเป็นเหมือนหอคอยของ Great Rune เลยนะครับ ก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆ จะเจอกับ monster หนึ่งตัวครับ ตัวนี้มันก็ผมว่าก็เก่งอยู่เหมือนกัน เพราะมันถึก แต่ถ้าเราชนะมาได้เราจะได้ทั้งเซตมาเลยนะครับ เป็นชุด อ้วนๆ ตุ้ยนุ้ยน่ารักดีนะครับ นี่เหมือนกันเลยกับ Great Rune ตึก tower อื่นนะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบนครับ ของด้านบนจะไม่ได้เป็นเปิด Great Rune นะครับ จะเป็น เอาของอะไรครับ Curse Mask of Death จะเป็นกุญแจที่จะไปอีกที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับไปที่ ด้านบนครับ ที่ปราสาทที่เราบอกว่าเราจะต้อง warp มาบ่อยๆนะครับ ตรงนี้เพื่อเราจะไป tower นี้นะครับ tower ด้านหน้า เราเลย warp มาลงตรงนี้ง่ายกว่า tower ตรงนี้จะทำให้เรา warp ไปได้อีก warp อีกที่หนึ่งนะครับ ก็ warp ลงมาเลย นี่ข้างหน้านี้เลยนะ ปีนขึ้นไปเลยครับ สามหอคอยนี้หน้าตาเหมือนกันหมดนะครับ เนี่ย หลังจากขึ้นมาด้านบนก็จะมี teleport ให้ไปนะครับ นี่ไปเลย พอมาถึงที่นี่แล้วครับ เราก็เดินลงมาด้านขวานิดนึงครับ ก็จะเจอกับเหมือนโลงศพเป็นของให้เราเก็บนะ นี่ Miniature ลานี เก็บไปครับ แล้วก็แวะจุดพรนี้นะครับ ให้เรา มันจะมีคำสั่งให้คุยกับตัวลานีนะครับ เรากดสัก สองสาม ครั้งนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ยอมตอบเราก่อน จนมันเหมือนแบบ
Merely the
เออ คุยก็ได้อะไรเงี้ย
thigh.
ต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ กว่าเขาจะคุย
All to but now the cat of eliminate the name of Ra I will not.
นี่ เดี๋ยวก็วิ่งไปตามทางเลยนะครับ ตัวนี้ก็หน้าตาน่ากลัว แต่ผมไม่สู้หรอก ผมหนี วิ่งมาเก็บดอกนี้นิดนึง เอาไว้อัพ summon นะ ดอกไม้จะแบ่งเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทถ้าเป็นเขียนว่า Ghost เนี่ย จะเป็นตัวพิเศษตัวแปลกๆ Mimic อะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าเป็น Black Knight ตัวเก่งๆ ก็จะใช้ที่เป็นคำว่า Ghost โอเค ก็จะลงมาเมืองข้างล่างใต้ดินนะครับ แต่อีกที่หนึ่งนะ กับเมื่อกี้ที่เราไปมา โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยววิ่งกันยาวๆเลยครับ ไปเลย ไปดูกันเลยครับ คือตรงนี้ติดแต่หัวร้อนมาก คือไปไม่ได้ มีแอบตีเอาของด้วย บริเวณห้องโถงนี้ครับ เราล้อซ้ายไปเลยครับ ไม่ต้องไปตีนะ แล้วก็ลงไปด้านล่าง ลงมาครับจะเจอกับ Golden Seed อีกหนึ่งอันครับ สองอันแล้วนะ ในคลิปนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินลงมาบริเวณด้านล่างครับนี่จะมีจุดพักอีกหนึ่งจุดให้เรานะครับ แล้วก็ไปตามทางกันต่อเลย วิ่งกันยาวๆครับ หลังจากพ้นห้องนี้เราจะเจอกับบลาอิดนะครับผม อันนี้ก็สู้ชนะนะ
That Rani the witch cometh.
บลาอิดแบบเป็นร่างร่าง Shadow ยังไม่ใช่ตัวจริง
Beautifully thought. My
แล้วก็ไปกันต่อครับ บริเวณนี้มีจุดพักครับผม แล้วก็จะมีแมปให้เก็บนะครับ วิ่งลงมาเรื่อยๆก็จะเจอแมปนะ บริเวณนี้เดี๋ยวทำตามผมเลยนะครับ มันจะเป็น pattern ให้เราวิ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะต้องมีของสำหรับการลดสถานะเน่าเปื่อยของผมไม่ได้ใช้เป็น item นะ ของผมใช้เป็น skill ตัว Clean Me นี่ Cleanse Me Flame นะครับ ใช้เป็นตัวนี้แทน ก็พอติดก็กดใช้รักษาตัวเอง ประมาณนี้นะครับ นี่เรามาถึงแล้วข้างหน้าครับ ก็วิ่งให้ไปถึงบริเวณนั้นได้เลยนะ ตรงนี้คงใช้แก้สถานะไม่ได้ผมปั๊มเลือดสู้เอา น่าจะดีกว่าครับ เพราะยังไงมันก็จมอยู่ในน้ำอยู่ดี แล้วก็ค่อยใช้ตอนสุดท้ายนะ คลีน เดินตรงลงมาครับ ก็จะเจอกับจุดเกรสอีกจุดหนึ่งจุดครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินไปตามทางที่ผมจะวิ่งให้ดูเลยนะครับ มันจะวิ่งเยอะนิดหนึ่ง ไม่นิดอะวิ่งเยอะเลย แล้วก็วิ่งเก็บของนิดนึง เอาดอกไม้ก่อน ขั้นเก้า อยากได้ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ โลงศพนี้ เรากดคุยมันก็จะ ผลักโลงศพลงไป เหมือนเราตกไปกับโลงศพอะครับ เหมือนเราซ่อนไปในนั้น บริเวณนี้ก็จะเจอบอสแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อมนะ เพื่อไปสู้กับบอสนะครับ บอสก็หน้าตาน่าเกลียดอย่างนี้แหละ ยิงไกลด้วย แล้วก็ชนะให้ได้นะครับ สู้ๆนะครับทุกคน ยิง เวทโหดมาก หลังจากชนะได้แล้วครับ ก็จะได้ Remembrance เหมือนตัวเหมือนบอสปกติเลย แต่ว่าที่สำคัญก็คือมันจะเปิดทางขึ้นแมปให้นะครับ วิ่งไปก่อน นี่เป็นทางที่จะขึ้นไปด้านบนนะ กดเปิด Grace ครับ แล้วก็วาร์ปกลับไปที่ หอสมุดกลางนะครับ ตัวที่มันกล่องที่มันอยู่บริเวณเนี้ยที่มันเปิดไม่ได้ครับ อันเนี้ยตอนนี้เราเปิดได้แล้ว เราได้กุญแจมาแล้ว นี่ Dark Moon Ring แล้วก็วาร์ปกลับมาที่เดิมครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับผม วิ่งขึ้นมาครับ แล้วก็ไปทางปราสาททางด้านขวามือครับ จะเจอกับไอ้มังกรที่มันบินหนีเราไปรอบที่แล้วครับ รอบนี้ก็ไม่หนีละ เราก็ฆ่ามันซะ ผมไม่แน่ใจว่าข้ามได้ป่ะนะ แต่ผม มันหนีผมไปรอบนึงแล้ว ผมก็เลยจะฆ่ามัน เพราะมันจะได้ของด้วยครับ นี่ที่ผมบอกมันจะได้แบบพวก ดาบเวทอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้เยอะ สำหรับคนที่เล่น Strength Int นี่คือสุขใจแน่นอน ทำ quest นี้นะครับ พอจุดพักเสร็จแล้วเราก็มาด้านขวามันจะมีหลุมอยู่ครับ ให้เรา ลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จะเจอกับ Two Finger กับลานีนั่งอยู่ข้างหน้านะครับ สวมแหวนให้กับเธอ คือผมไม่ค่อยรู้ในเรื่องหรอก แต่ว่าภาพนี้มันโหด น่าดูเลยผม ค่อนข้างชอบเลยนะครับ ดิบดี เลือดเยอะดี น่ากลัวดีนะครับ โอ้เขามีแหวนอยู่แล้วใส่ทับอะอันเนี้ย น่าจะตายแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้ แล้วเขาก็จะหายไป รานีก็จะหายไป ดังนั้นรานีร่างปกติก็จะโผล่มานะครับ มาคุยกับเรานี่ พอคุยเสร็จเธอก็จะหายไปครับ แล้วก็จะ drop ดาบเวทให้เรานะครับผม Dark Moon Great Sword ครับ ผมใช้ไม่ได้ Int ไม่มี Strength ก็ไม่มี หลังจากนั้นครับก็ warp กลับไปที่ ตรงบริเวณ ในปราสาทนะครับ เพราะว่าเราจะไปฆ่าไอ้แบรนด์อิดบราอิด มันจะดักเราอยู่หน้าบ้านของลานีนะครับ นี่ ผมไม่รู้ว่าถ้าเรามาจากด้านหลังแล้วมันจะโผล่มาหรือเปล่า นี่มันกำลังคลั่งเลย แล้วเราก็ฆ่ามันซะ หลังจากฆ่าได้ก็จะได้ทั้ง Royal Great Sword ครับ แล้วก็ชุดของ Blaidd ทั้งชุดเลยครับ ยกเว้นหมวกนะ หมวกค่อยไปหากันเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ quest ของลานีนะครับผมทั้ง quest เลยนะครับ จบแล้ว แล้วก็จะได้ของหลักๆสองชิ้นนี้ ถ้าเกิดเราทำจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ MONSTERBEAN เหมือนเดิมนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมมีอะไรดีๆ ใหม่ๆ เดี๋ยวจะทำคลิปออกมาแชร์ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปหน้าผม spoil ไว้ก่อนเลย ก็คงจะเป็นการไปเอา Summon Black Knight นะครับผม แล้วก็ทำวิธีไปหากระดิ่งเพื่อซื้อดอกไม้มาอัพตัว summon ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ